สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราสู่ Sasi earth channel ค่ะ
ฮอลลีวูด
ตอนนี้ค่ะอยู่กับพี่เอิร์ธเองจ้า
ฮอลลีวูด
ซึ่งรอบนี้นะคะพวกเรามาเล่น
ปิดเสียงปิดเสียงดีกว่า
map ผีกันอีกแล้ว
Bruh.
เรือจมทุกคนอย่ามองลงไปในน้ำ
เรือจม อย่ามอง อย่ามองโดดโดด
อย่ามองลงไปในน้ำอย่ามอง
ตัวอะไรวะ
แมงมุมเหรอ
เราจูดี้
อะไรอะ
จมน้ำ
เจ๊ดูดิ อุ้ยแม่อุ้ยแม่
เรามองลงไปในน้ำดิถ้าไม่เชื่อ
นี่ตรงนี้กระโดดลงไปเลยใครกล้าใครกล้ากระโดดลงไปเลย
มึงอะไร
ว้ายแล้วทำไมต้องมาดัดเปลี่ยนพี่ใครดันพี่อะ
ไปไปหมด
กันที่หมดนั่นแหละ
เรือขึ้น
พี่ไม่ได้เดินเลยพี่โดนดัน
เฮ้ยมาเรามาถึงทางแล้ว หนูรู้เพราะหนูไปดูช่องเจสมหมายมา
Alright
รอประตู
แล้วไงต่อ
รอประตูเปิดรอเปิด
แล้วไงต่อ
มองไม่เห็น
รอ
มองไม่เห็น
ครับ
มองไม่เห็น มืดมาก อย่าดันพี่ได้ไหมขอพี่เดินออกก่อนพี่มองไม่เห็นอะไรพี่จะอ้วก
เอิร์ธมาอ่านนี้ดิเอิร์ธมาอ่านตัวนี้
Door
ไหน
instruction warning.
เดี๋ยวหนูดูหลังให้ Off and
Door will only open in case of an
in case of
emergency.
ต้องกดปุ่ม emergency แน่เลยดูทรงแล้วใช่ emergency ต้องอยู่แถวนี้แหละ ต้องหา ทุกคนจำปุ่ม emergency ที่มันเป็นเหมือนแบบเกิดเหตุฉุกเฉินได้ไหม มันจะเปิดตอนนั้นแหละ
ต้องจุดไฟต้องจุดไฟต้องจุดไฟเออต้องจุดไฟ
จุดเลยจุดเลย
ต้องจุดไฟ
จุดเลย
ไม่ได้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 กดไม่ได้ไม่ได้ละมันต้องหาอะไรมาจุดอะ
น้ำมันเปล่า
I could start a fire.
จุดมั่ว
จูดี้สูญเสียความงามไปเหรอ
แป๊บ
เธอเคยเป็นแบบดาราฮอลลีวูดอะ จากนั้นเธอก็สูญเสียความงาม
ยอด
โอ้ my god
อาจจะเป็นแบบนั้น
เธอเลยต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
เอ้ยเล่นยังไงอะ ไม่ได้ยังไงอะเนี่ยฮะคราวเนี้ย
คุณหมอ
ให้เอาไงต่อ
แล้วนางกำลังจะทำหน้านางแล้วพอทีเนี้ยหน้านางก็พัง
เอิร์ธมันอยู่ตรงโน้นเอิร์ธมันอยู่ตรงโน้น
ชิบหายจูดี้ วิ่งไปทางนี้มา หาทุกอย่างก่อน
กูหนีละ
หนูไม่สนละหนูวิ่งมั่ว ใครจะว่าอะไรหนูไม่กลัวแล้วหนูวิ่งมั่วแล้ว
มันรออยู่ว่า
พี่นี่ไงน้ำมัน
เฮ้ยคุณ
นี่น้ำมันจุดเลยจุดเลยจุดเลยนี่นี่ที่นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ที่นี่มีน้ำมันพี่อินมาจุดพี่อิน มาจุดน้ำมันเดี๋ยวนี้ หนูหัวร้อนแล้วพี่หนูอุตส่าห์วิ่งมามั่วแล้วจะเร็วพี่รีบจุดจุด หาที่จุดตรงไหนสักที่ตรงนี้
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
จุดดิ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนตรงไหนเอา
หาทางออกหาทางออกเร็วๆหาทางออกเนาะ
เอาเลยเอาเลย
หนีหนีหนี
ไปทางออกกลับจำได้เปล่าจำได้เปล่าจำได้เปล่า
เอาเดี๋ยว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 
จำได้ไหมจำได้ไหมทางไหนทางไหนทางไหน นี่ไงทางนี้ทางออกจำแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วจุดไฟได้แล้วเว้ย
เร็วๆวิ่งแล้ว
มาได้แล้ว เอ๊ะ
เฮ้ย
อะไรคือความดวงดีของหนูอีกแล้วอะหนูซื้อหวยไม่ถูกจริงๆแน่เลย
อะ ไอ้อย่างว่า
หนูเห็นตัวพี่
ข้างหลังอะไรวะนั่นน่ะ เออ ข้างหลัง
ท่อเฮ้ยเขาท่อได้มาทุกคน ตามพี่ หันมาอีกทางนี่
นั่นตัวอะไร
ทางนี้
นั่นตัวอะไร
จูดี้ปะไม่รู้อะดันพี่อีลงไปก่อน
เฮ้ยไม่ดีเอิร์ธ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 อย่าอย่าอย่า
ค่อยคิดทีหลังดันก่อน
เดี๋ยวฉันผลักให้ไหม
อย่า
ดันก่อนค่อยคิดทีหลังเอ้ย
อย่าเออตกจะตกจะตก
อย่าดันเนื้ออย่าดัน เออหนูลงเอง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 หนูยอมแล้วหนูลงเองโอเค จูดี้
ไปสิ
ตัว จูดี้
จูดี้
ใช่เหรอแน่ใจนะ
เหมือนใช่แต่ว่านางไม่มานะ เหมือนเป็นนางอะ
ลงไม่ได้
ลอดรูมันลอดรูมาตรงนี้ก่อนได้ไหมอะมันหลบกันก่อนกลัว
น่าจะได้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 
โอเคยืนนะ หลบก่อนหลบนางก่อนเรากลัว
เอิร์ธ
ที่ต้องเปิดไฟเพราะมองไม่เห็น
แล้ว แต่พี่เปิดไฟไม่ได้
ลองมาฝั่งนี้ไหมลองมาฝั่งนี้ไหม
เนี่ย หนูกดคานไม่ได้
งั้นเดี๋ยวพี่ยืนด้วย
เอ้า
ไปเรายืนหมดเนี่ย ตกใจหมด
ใครพาวับมาใครพาวับมา โอ้เนี่ย
ตื้ออะไรอ่ะ
ทำอะไรเอา
เราต้องลงไปเหรอ
ทำอะไรลงไป
แล้วหนูขอโทษ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หนู พามาตรงนี้เองหนูสารภาพ ว่าหนูเดินชนประตูตรงนี้แล้วหนูก็เลยมาตรงนี้ไงแล้วเรากลับไปไม่ได้ด้วยนะ พี่อินลงไป
ว่าอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห
ชัดเจน ชัดเจนเลยหนูรู้แล้วชัดเจน
เออ มาเป็นพี่
กระโดดลงไปเลยนะ
หน่อย
ได้หนูลงไปแล้ว
บ๊ายบาย
แล้วคุณจะพบกับ
ไม่เห็นแล้วละเห็นแล้วละ
อวกาศ Do you see อวกาศแด
มาแล้วเอิร์ธ
เห็นเปล่า เห็นอวกาศไหม
มาแล้วเอ้ย
พร้อมโดดนะ เฮ้ยมันเข้าไม่ได้
หนึ่งสองสามเข้าไม่ได้
มันเข้าไม่ได้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้หรือเปล่า
เอาเหี้ย
หรือต้องเข้าจาก เฮ้ยมีประตู
ประตู
มีรูปด้วย
อันนี้
ถุงขยะ
เดี๋ยวนะ
เออ my
โอ้
goodness
my god
อันนี้คือ
เจอิน
มืด อู้
I am ถังขยะ
ข้างนอกอะไรวะนั่น
โอ้ เราต้องหาทางออก
เฮ้ยกระตุกอ่ะ
ต้องหาทางออกเหรอ
เหมือนพี่ไปกระตุกอ่ะ
ไปเล่นม้าหมุนกัน
เดี๋ยว ดูดิ เจอิน
ไปข้างหน้าอะไรอ่ะ ซุ้มแสดงนั่นน่ะ
จิ๊บ วิ่งสิ ถึงบอกว่า หนูวิ่งหนีจูดี้อยู่
อินเลยพี่
ถึงก็ขึ้นคำตัวใหญ่ๆไง
เกิดอยู่ไหน
หนูวิ่งมาสุดขอบโลกแล้วนี่ อุ้ย roller coaster
เพียวิ่งมาหน่อย
เราไม่ได้อยู่กลางป่าเราอยู่สวนสนุก จูดี้อีกแล้วมีจูดี้กี่ตัวช่วยด้วยฉันวิ่งมั่วหมดแล้ว ช่วยด้วยมันมีจูดี้หลายตัวตรงหนึ่ง
มันมีแค่ตัวเดียว
ช่วยด้วย
เดียว
จูดี้อย่าวิ่งไปจูดี้อยู่ตรงนั้นอย่า
พี่หนูกลัวหนูไม่กล้าเดินอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊เดินให้เอา
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ อะเสียงอะไร
มันเป็นเสียงเด็กอ่ะ
เจ๊กลัวแล้วอ่ะ เจ๊วิ่งออกกรอบได้ไหม
ทุกคนปิดคลิปเถอะ
<laughs>
คือสำหรับใครที่บอกว่าจูดี้ไม่น่ากลัวพี่ขอถอนคำพูด จูดี้กับมิมิกพอกันเพราะฉะนั้น อยากให้ทำอีกก็ได้เนี่ย
หนูได้ยินเสียงเด็กอะหนูไม่อยากเล่นแล้วอะ
มีเสียงเด็กด้วยเหรอ
หนูปิดแล้ว
ไม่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 อย่าตามมาพี่
มันได้ยินเสียงมันจากในดิสอะ
ในยีดไม่มีนะอ้องเอาไปเปิดระบบยีดหรือเปล่าคือไปทำอะไรหรือเปล่า
ไม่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 อย่าตามมาอย่าตามมา
ใครอะไรยังไงพี่อินหนูไม่เห็นพี่เลย
โจเด
พี่หนูว่าพี่มโนมากเลยนะเนี่ยตอนนี้หนูไม่เห็นอะไรเลยอะ พี่
พี่ออกห่างจากทุกคนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้หนูไม่รู้หนูอยู่ไหนแล้วหนึ่งอะ
มันมาแล้ว
หนูหาเบาะแสอยู่
เฮ้ยพี่อยู่ตรงอะไรนะ อ๋อจูดี้ ขอร้อง ขอให้ได้ไปเล่นเครื่องเล่นสักแป๊บหนึ่งจะได้ไหม
หนูรู้ว่า
เวน
คนอยู่ไหนกัน
พี่อยู่ตรง
ตอนนี้หนูกลัวมาก
อย่า
ตอนนี้พี่มาหาเบาะแสถูกปะ
ดา
พี่มาหาเบาะแส
ตาย พี่ตายละ
หนูได้ยินอีกแล้วอ่ะ
อ่ะพี่อยู่ในถังขยะรอ
ออง พี่มีความคิดดี พี่มีความคิด
มันเป็นเสียงเด็กอ่ะ
พี่มีความคิดดีๆออกแมปกันเถอะ
เอาแมปเฉยอ้าว เอิร์ธเหลือแค่พวกเราสองคนนะตอนนี้
ก็หนูกลัวด้วยแล้วเนี่ยออง
เอาออกไปแล้ว
ถ้าเป็นเสียงเด็กอะมันเหมือนเสียงคอฟฟี่อะแต่มันไม่ใช่อ่ะ
งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะถ้าอยากให้เล่นอีกก็บอกได้แต่ไม่เอาจูดี้แล้วนะกลัว ก็
ว่าของจริงเฉยเลย
ฝาก subscribe ของพี่อินด้วยนะคะก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณที่
โอเค
อย่าท้าทายอำนาจมืด
ติดตามรับชมกันนะคะ